วันนี้นะคะคิงบูรพาของเราก็มาส่งมอบความสุขกันอีกแล้วนะคะหนึ่งหลังนะคะหนึ่งครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ ก็หนูจะมอบเป็นสมุดนี้ นะคะ ข้างในก็จะมีเป็นโฉนดที่ดินนะคะ แล้วก็กุญแจบ้านแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ ของที่ระลึกจากคิงบูรพานะคะนี่มอบให้ลูกค้าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้สึกของลูกค้ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะแบบลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างคะตั้งแต่เข้ามายื่นเช็คเครดิตกับทางเรา เป็นไง
ดีใจมากค่ะรวดเร็วรวดเร็วทันใจมากยื่นเอกสารไม่ถึงอาทิตย์เลยได้บ้านแล้ว
ไม่ถึงอาทิตย์ก็คือได้บ้านแล้วนะคะอันนี้ลูกค้าตอบเองนะเราไม่ได้บังคับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นไงบ้างคะไปดูบ้านมาแล้วของลูกค้านี่คือติดสวนสาธารณะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พื้นที่เยอะมากติดสวนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าก็จะมีไปตรวจรับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นไงบ้านสวยถูกใจไหมคะ
สวยมากค่ะ
พื้นที่เป็นยังไงบ้างคะพื้นที่รอบบ้าน
พื้นที่รอบบ้านกว้างค่ะแล้วก็เลือกทำเลที่ติดสวน
ก็คือนี้ลูกค้าติดสวนด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกเยอะเลย แล้วก็อยากจะ สุดท้ายและอยากจะเชิญให้ลูกค้าเนี่ยเชิญชวนสำหรับคนที่แบบว่ายังลังเลอยู่แบบจะเชิญชวนยังไงคะให้เขาเข้ามาบ้าง
อ่า เพื่อนๆพี่ๆหรือใครที่สนใจอยากมีบ้านสักหลังนะคะติดต่อที่คิงบูรพาได้เลยค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
พนักงาน พนักงาน
8
ต้อนรับดีมาก
0
บริการเยี่ยมค่ะ
0
เออขอบคุณค่ะ
ค่ะ
7ที่ช่องบริการ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจบ้านนะคะ ก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ
8 ค่ะ
ก็สำนักงานของเราตั้งอยู่โพงไผ่ซอยพวงทองนะคะ
ขอเชิญหมายเลข
เปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง
8
6 โมงครึ่งเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีค่ะ
0 0 7ที่ช่องบริการ 8